ลงทุนศาสตร์ PODCAST ที่จะปลุกความเป็นนักลงทุนในตัวคุณ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนศาสตร์ PODCAST รายการที่จะชวนทุกคนมาพัฒนาความรู้ด้านการเงินและการลงทุนไปด้วยกัน วันนี้นะครับผมจะชวนทุกคนมาคุยกันในเรื่องของ หุ้นผลิตนะฮะก็ คือปกติแล้วเนี่ยผมก็จะค่อนข้างเป็นคนที่ชอบนะครับคลั่งไคล้ หลงไหลได้ปลื้ม <laughs> ทำไมต้องพูดให้สอดคล้องกันนะครับครับหุ้นบริการเป็นพิเศษนะครับหุ้นบริการคือหุ้น service นะครับ หุ้นบริการเนี่ยจะมีลักษณะสำคัญก็คือเป็นหุ้นที่ไม่ได้ผลิตสินค้าเองนะ ยกตัวอย่างเช่นสินค้าหุ้นค้าปลีกเป็นต้นนะครับก็คือรับสินค้ามาแล้วก็ขายออกไปนะครับทำหน้าที่ในการให้บริการอย่างธุรกิจค้าปลีกนี่ก็คือการธุรกิจหาสินค้าแล้วก็กระจายสินค้าใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยตัวของธุรกิจ service เองเนี่ยจะมีข้อเด่นก็คือเรื่องของ ความสามารถในการรักษาอัตราการทำกำไรนะครับเนื่องจาก พอไม่ต้องผลิตสินค้าเองแล้วเนี่ยก็จะทำให้การควบคุมอัตรากำไรขั้นต้น อัตรากำไรสุทธิเนี่ยแม่นยำมากขึ้นนะครับเหตุผลก็คือว่าหุ้นกลุ่มธุรกิจเนี่ยมักจะเป็นหุ้นที่มีอัตรากำไรขั้นต้นไม่ค่อยคงที่นะครับขึ้นอยู่กับกำลังการผลิตยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้า โรงงานอุตสาหกรรมแห่งหนึ่งนะครับสมมุติว่าต้นทุนเนี่ยค่าเสื่อมราคาเนี่ยตกอยู่ที่ปีละ50ล้านบาทนะครับ50ล้านบาทเนี่ยนะครับถ้า ไม่ว่าจะยังไงก็ตามเนี่ยค่าเสื่อมราคาเนี้ยก็ต้องมีการกระจายเข้าไปอยู่ในต้นทุนสินค้าด้วยนะครับซึ่งแน่นอนแหละว่าจริงๆแล้วการกระจายค่าเสื่อมราคาเข้าไปเนี่ยมันจะเข้าไปได้ทั้งบรรทัด ต้นทุนขายแล้วก็ได้ทั้งค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารนะครับ เช่นออฟฟิศส่วนที่เป็นออฟฟิศของพนักงานขาย ออฟฟิศของผู้บริหารนะครับแบบนี้ต้องไปอยู่ในบรรทัดค่าใช้จ่ายในการขายและบริหาร ซึ่งลักษณะนี้ก็จะเป็นไปเหมือนกับธุรกิจบริการโดยทั่วไปนะครับ แต่พอมาเป็นเรื่องของต้นทุนขายแล้วเนี่ยมันก็ยังมีค่าเสื่อมราคาอยู่ด้วยนะครับและมักจะเป็นส่วนใหญ่ด้วยเพราะว่าธุรกิจโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยต้นทุนผลิตของเขาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมาจากค่าเสื่อมราคาเพราะว่าโรงงานมักจะมีราคาแพงนะครับค่าเสื่อมราคาที่กระจายลงไปก็เลยมีสัดส่วนค่อนข้างเยอะดังนั้นเนี่ยพอการที่เขามีต้นทุนคงที่เยอะในบัญชีนะครับทำให้ปริมาณการผลิตของเขาเนี่ยส่งผลต่ออัตรากำไรขั้นต้นเยอะยกตัวอย่างเช่นถ้ามีปีละ50ล้านบาทแล้วเขาผลิตสินค้าได้ ยอดขายครับต่ำๆเช่นยอดขายอาจจะได้สักปีละ100 ล้านอะไรเงี้ยนะครับแค่โดนค่าเสื่อมราคาก็หายไปครึ่งนึงแล้วนะครับกำไรขั้นต้นก็อาจจะบางมากๆนะครับหรือว่าอาจจะขาดทุนด้วยซ้ำแต่ในทางตรงกันข้ามนะครับถ้าเขามีค่าเสื่อมราคาอยู่ที่50ล้านบาทแล้วเขา คนเดียวกันเลยนะโรงงานเดียวกันเลยนะครับแต่เขาสามารถดันยอดขายไปได้ถึง500ล้านอย่างเงี้ยนะครับกำไรขั้นต้นอาจจะมากมหาศาลเลยก็ได้นะครับทั้งที่โครงสร้างธุรกิจหรือ asset ที่ใช้เนี่ยมันเป็นแบบเดียวกันแต่อัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยมันต่างกันได้มากๆนะครับอันนี้ก็เลยเป็นจุดสำคัญที่ทำให้ธุรกิจผู้ผลิตเนี่ย มีความซับซ้อนมากกว่าธุรกิจบริการนะครับอย่างค้าปลีกนะครับสมมุติว่าเราซื้อสินค้ามา10บาทนะครับ ซื้อสินค้ามา7บาทตั้งราคาขาย10บาทนะครับแบบนี้คือได้กับอัตรากำไรขั้นต้น 30% คงที่ขาย1ชิ้นก็ได้ 30% ขาย10ชิ้นก็ได้ 30% ดังนั้นเรื่องของการประเมินมูลค่านะครับแล้วก็เรื่องของการคาดเดากำไรคาดเดาอะไรต่างๆเนี่ยมันจะค่อนข้างหุ้นผลิตก็จะยากกว่าหุ้นบริการนะครับเพราะว่าตัวเลขต่างๆเนี่ยมันต้องมีสมมติฐานเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะโดยเฉพาะเรื่องของกำลังการผลิตที่ก็มีความซับซ้อนในตัวเองนะครับดังนั้นหุ้นผู้ผลิตเนี่ยจึงไม่ใช่หุ้นที่เป็นหุ้นแมสนะครับหรือว่าไม่ใช่หุ้นที่นักลงทุนทั่วไปจะชอบกันนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะคาดเดายากนะครับแล้วก็มี สัดส่วน งบการเงินที่อาจจะยากกว่าธรรมดานะครับรวมไปถึงความสามารถในการแข่งขันเนี่ยก็มักจะไม่ได้สูงด้วยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วธุรกิจผู้ผลิตเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ได้ส่งตรงเข้ากับมือลูกค้าโดยตรงนะครับเขาก็มักจะต้องไปผ่านมือธุรกิจบริการก่อนนะครับก็คือธุรกิจจัดจำหน่ายธุรกิจค้าปลีกนะครับ ธุรกิจนายหน้าต่างๆที่เป็นคนกระจายสินค้าให้เขาอะนะครับ ดังนั้นเนี่ยความสามารถในการต่อรองแข่งขันเขาก็อาจจะไม่ได้เยอะมากด้วยเพราะว่าเขาต้องไปผ่านมือของธุรกิจ service เหล่านี้นะครับ ภาพรวมของธุรกิจผู้ผลิตก็เลยไม่ค่อยเป็นที่นิยมนักในประเทศไทยมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับจุดที่บอกความนิยมได้ดีที่สุดก็คือเรื่องของ PE นะครับก็ถ้าโดยค่าเฉลี่ยโดยรวมนะครับธุรกิจบริการโดยส่วนใหญ่เนี่ยจะมี PE สูงยกตัวอย่างกลุ่มที่เห็นชัดๆก็คือกลุ่มโรงแรมนะครับร้านอาหาร โรงพยาบาลนี่ชัดมากนะครับแล้วก็ค้าปลีกเนี่ยเป็นกลุ่มหลักๆเลยที่เป็นตัวแทนของความ PE สูงของกลุ่ม Service นะครับเราจะเห็นได้เลยว่าโอ้โห ทันทีที่เป็นบริการทันทีที่เป็นค้าปลีก PE ก็จะลอยมาสัก20แหละนะครับเราไม่ค่อยเห็นค้าปลีกตัวไหนที่ PE ต่ำ10นะครับยกเว้นมันมี story เรื่องราวของมันโดยเฉพาะจริงๆที่อาจจะมีข้อกังวลบางอย่างที่ทำให้มันไม่ได้ถูกซื้อขายใน PE ที่สูงนะครับแต่ถ้าเป็นธุรกิจบริการโดยทั่วๆไปนะครับถ้าธุรกิจบริการที่ไม่มีแบรนด์เนี่ยโอกาสที่เราจะเห็น PE ต่ำ10นี่ค่อนข้างง่ายนะครับโดยเฉพาะธุรกิจที่เป็นธุรกิจส่งออกกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์กลุ่มยานยนต์ทั้งหลายเนี่ยบางที PE 7 8 9 10 นี่ถือว่าปกติมากนะครับ นักลงทุนบางคนเล่นง่ายมากครับซื้อตอน PE 7รอไปขาย PE 10 แบบนี้เนี่ยดูเหมือนไม่เยอะนะแต่7ขึ้นไป10เนี่ยเกือบ 50% นะครับแค่เปลี่ยนปรับจาก PE 7 ไป PE 10 เองนะครับแต่ถ้าหุ้นบางตัวมีแบรนด์หน่อยนะครับอย่างที่เราจะเห็นกันนะครับอย่างยกตัวอย่างเถ้าแก่น้อยนะครับก็ถือว่ามีธุรกิจผลิตอยู่ด้วยนะครับ คาราบาวอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าตัวคามาดก็มีโรงงานหรือว่าดูเดดีมันนี้ก็มีโรงงานนะครับช่วงที่มี story ดีๆแบรนด์มันดีจัดๆเนี่ยราคาหุ้นก็แพงมากนะครับคราวนี้เนี่ยผมกำลังจะบอกมาว่าปกติแล้วเนี่ยครับตลาดหุ้นจะสนใจหุ้น service เป็นพิเศษแล้วก็จะค่อนข้างมองข้ามหุ้นที่กลุ่มเป็นผู้ผลิตนะครับเป็นโปรดิวเซอร์ซะเยอะนะครับ แต่สิ่งที่ผมจะบอกก็คือปีนี้นะครับอยากให้ทุกคนหันมาลองหุ้นมองดูหุ้นผลิตหน่อยเพราะว่าหุ้นผลิตเนี่ยนะครับมีข้อดีหลักๆเลยก็คือว่าเขาได้รับผลกระทบน้อยกว่าหุ้นบริการในช่วงเวลาเดียวกันที่เกิดโควิด -19 นะครับเนื่องจากหุ้นบริการเนี่ยส่วนใหญ่เป็นหุ้นที่ต้องพบคนเยอะคือเขาขายบริการดังนั้นหลักๆคือเขาต้องมีการ face to face กับมนุษย์นะครับต่างกับหุ้นที่เป็นหุ้นผลิตที่เขาขายสินค้าที่เป็นสินค้าที่ ไม่ต้องเจอหน้ามนุษย์ก็ได้นะครับหมายถึงว่าเขาขายไปอ่ะคือลูกค้าต้องการสินค้าของเขาเขาก็ขายไปโดยไม่ต้องแคร์ว่าจะต้องมีหน้าร้านหรือเปล่ายกตัวอย่างง่ายๆอย่างมาม่าอย่างเงี้ยนะครับไม่ว่าจะขายที่ เซเว่นไม่ว่าจะขายที่แมคโครไม่ว่าจะขายที่โลตัสนะครับเขาก็ขายได้เหมือนกันนะครับเพียงแต่โอเคอัตรากำไรแต่ละที่อาจจะต่างกันหน่อยแต่สุดท้ายแล้วสินค้าก็ถูกขายออกไปเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยหุ้นธุรกิจ ภาคผลิตส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าไตรมาสหนึ่งนะครับเขาก็ไม่ค่อยได้รับผลกระทบแบบโดดเด่นนะบางหุ้นบางตัวที่เป็นหุ้นบริการเนี่ยนะครับปิดห้างแค่10วันเองอะพลิกขาดทุนเลยนะครับเมเจอร์เป็นต้นนะธุรกิจโรงภาพยนตร์ เซนนะครับเซนกรุ๊ปนะเซน restaurant ก็เป็นเครือของร้านอาหารในเครือเซ็นทรัลเนี่ยนะครับก็ขาดทุนปิด10วันเองนะครับแต่ได้รับผลกระทบเยอะมากเพราะว่ามันได้รับผลกระทบนำมาก่อนแล้วนะครับหรืออย่างเซนเทลเงี้ยธุรกิจโรงแรมผสมร้านอาหารก็ขาดทุนนะครับแต่ไตรมาสนี้นะครับผมเห็นหุ้นผลิตหลายๆตัวกำไรดีนะครับแน่นอนว่าผมคงจะไม่ได้ hint ให้ถึงขั้นว่ามีตัวไหนบ้างยังไงนะครับแต่ถามว่าโดยระยะยาวแล้วผมชอบหุ้นผลิตไหมคำตอบคือผมก็ไม่ค่อยชอบนะครับมันไม่ใช่หุ้นที่ไม่ดีนะแต่คือมันเป็นหุ้นที่ต้องตามไงเพราะว่าถ้าช่วงที่ capacity มัน over เนี่ยกำไรมันจะดีมากแต่ถ้าช่วง capacity มัน drop คือช่วงเปิดโรงงานใหม่เปิดรายผลิตใหม่ กำไรขั้นต้นมันก็จะ drop ดังนั้นมันเป็นหุ้นที่ไม่ได้สามารถถือแล้วก็ละเลยได้นะครับคือช่วงนี้ผมก็อาจจะไม่ค่อย active กับหุ้นรายตัวเท่าเดิมนะก็เน้นที่จะมองภาพยาวมากขึ้นนะครับพอมันมองยาวมากขึ้นเนี่ยมันก็อาจจะมีการไม่ได้ลงรายละเอียดในหลายๆจุดอันนี้หุ้นผลิตมันก็จะมีจุดอ่อนว่ามันต้องการความเข้าใจเยอะกว่าหุ้นบริการนะครับหุ้นบริการบางทีเราไปเดินดูธุรกิจเราดูงบการเงินคร่าวๆแล้วก็เข้าใจทั้งหมดแล้วนะครับแต่ปีนี้ก็เป็นปีที่ผมหันมาลงทุนในหุ้นผลิตอีกครั้งนะครับแล้วก็ลงทุนค่อนข้างเยอะด้วยซึ่งสิ่งที่ผมจะบอกก็คือว่าไม่อยากให้เรา ไม่อยากให้เราเนี่ยไปโฟกัสกับคำว่า service หรือเปล่าในธุรกิจที่เป็นอยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วไม่ว่าธุรกิจในตลาดทรัพย์จะแปะว่าเป็น industry ไหนนะครับเราก็ต้องวิเคราะห์เองอยู่ดีหุ้นบางตัวนะครับเป็นหุ้นที่อยู่ในกลุ่มค้าปลีกเหมือนกันแต่ก็เป็นผู้ผลิตหุ้นค้าปลีกบางตัวก็เป็นค้าปลีกอย่างเดียวนะครับหรือว่าหุ้น sector อื่นไปเลยบางทีก็มีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปนะครับผมเลยบอกว่าเฮ้ยปีนี้จริงๆผมชวนทุกคนมาอ่านหุ้นกลุ่มผู้ผลิตมากขึ้นนะครับงบการเงินหลายตัวโอเคเลยแหละนะครับก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าโอ้โหเติบโตระเบิดระเบ้อนะครับแต่เมื่อเทียบกับสภาวะเศรษฐกิจปัจจุบันแล้วนะครับแล้วก็เมื่อเปรียบเทียบกับวิกฤตที่ระบาดขนาดนี้แล้วเนี่ยหุ้นกลุ่มผู้ผลิตที่เขามีแบรนด์สินค้าที่มั่นคงแข็งแรงถาวรบางอย่างก็ยังจำเป็นจะต้องได้รับการถูกซื้อสินค้าของเขานะครับยังต้องได้รับการถูกซื้อในชีวิตประจำวันอยู่ดีดังนั้นถึงแม้ว่าจะเกิดโรคระบาดขึ้น ประชาชนก็ไม่ได้ละเลยที่จะอุดหนุนเขานะครับดังนั้นก็เป็นแนวไอเดียหนึ่งแล้วกันนะครับว่าปีนี้หุ้นกลุ่มผู้ผลิตก็น่าสนใจขึ้นมาเยอะถ้าเทียบกับกลุ่ม service ที่น่าจะ drop ลงไปหนักเพราะว่าเรื่องของการเจอวิกฤตของโรคระบาดครั้งนี้นะครับมาก็เดี๋ยวลองตอบคำถามหน่อยนะครับ ข้อแรกนะครับอันนี้คนจะถามบ่อยก็คือเรื่องของการสอนการประเมินมูลค่าหุ้นนะครับคือการสอนการประเมินมูลค่าหุ้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะพูดละเอียดเลยนะครับมันจะอยู่ในประมาณหัวข้อที่7นะครับของลงทุนศาสตร์เลคเชอร์ลงทุนศาสตร์เลคเชอร์เนี่ยมีวิเคราะห์มหภาคนะครับวิเคราะห์อุตสาหกรรมวิเคราะห์พื้นฐานบริษัท แนวคุณภาพวิเคราะห์พื้นฐานบริษัทแนวปริมาณวิเคราะห์ผู้บริหารวิเคราะห์การเติบโตแล้วก็จะเป็นประเมินมูลค่าพื้นฐานนะครับถ้าใครอยากจะรอให้ผมพูดเล่าบรรยายเนี่ยก็อยากให้รอในเทปประเมินมูลค่าพื้นฐานเนอะแต่ถ้า ด่วนนะฮะมันด่วนมากรอหลายอาทิตย์ไม่ไหวก็หนังสือแนะนำที่ผมแนะนำให้อ่านนะครับก็มีหนังสือชื่อว่า VI Guidebook นะครับ VI Guidebook คนไทยเขียนนะชื่อไทยชื่อว่าน่าจะเป็นคู่มือ VI ประมาณนี้มั้งนะครับก็เป็นเล่มที่ประเมินมูลค่าดีแล้วก็ใกล้เคียงกับสิ่งที่ผมทำมากที่สุดนะครับเล่มรองลงมาก็คือการประเมินมูลค่าหุ้นของอัศวะดาโมดารันนะครับอันนี้แปลมาจาก The Little Book of Valuation อันนี้ก็เป็นเล่มในดวงใจผมมากเหมือนกันนะครับจะพูดทฤษฎีค่อนข้างเยอะแล้วก็อีกเล่มนึงที่ผมก็ชอบเหมือนกันนะครับก็คือเรื่องเล่มวัดมูลค่าหุ้นด้วยตัวคุณเองนะครับอันนี้ของพี่สุมาอี้ซึ่งเป็นหนังสือพิมพ์มือนะครับไม่มีตามร้านหนังสือทั่วไปถ้าสนใจเนี่ยก็อาจจะต้อง search ชื่อพี่สุมาอี้นะครับลงใน Google แล้วจะเจอเว็บพี่เขาแล้วก็เข้าไปสั่งกับพี่เขาโดยตรงนะครับวัดมูลค่าหุ้นด้วยตัวคุณเอง ของซูมาอี้นะครับแล้วก็ค้นหาเอาเนาะจำชื่อเว็บไม่ได้ถ้าจำไม่ผิดจะเป็น dexsuki.net ประมาณนี้นะแต่ไม่ confirm นะครับมา อยากให้อ่านทานนี้ก็อันนี้ชัดนะครับอยากให้ EP โชว์ตัวอย่างการคำนวณมูลค่าหุ้นครับถ้าเป็นหุ้นในต่างประเทศ หุ้นไทยจะติดเกณฑ์กลต.หุ้นต่างประเทศหรือหุ้นไทยในอดีตก็ได้ครับถ้ามีตัวเลขจริงๆจะให้ดู 3-5 หุ้นเป็นตัวอย่างทำให้ผู้ฟังมีความเห็นเรื่องการประเมินมูลค่าหุ้นมากขึ้นก็ทำอยู่แล้วนะครับแต่เดี๋ยวขอรอเลคเชอร์เนอะเพราะว่าถ้าผมข้ามมาพูดก่อนสมมติผมให้คำพูดให้ตัวเลขหลายๆอย่างไปมันก็คนฟังก็อาจจะงงอยู่ดีนะครับก็เดี๋ยวรอถึงตอนเลคเชอร์ก่อนละกันเนาะนะครับ คำถามต่อไปนะครับ ชอบฟังมากๆค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะช่วงนี้ปตท.ประกาศผลประกอบการขาดทุนมากแต่หุ้นยังไม่ตกหรือกรณีมิ้นท์มีราคาลงเพราะช่วงโควิดทั้ง2ตัวสายป่านยาวถ้าเรารอถือยาวช่วงนี้จะดีไหมคะมือใหม่หัดเล่นมากๆๆๆได้พยายามเรียนตามหน้าเพจเฟซ60วันแล้วเห็นเล่นหุ้นแล้วค่ะก็ปตท.นะครับเป็นหุ้นโภคภัณฑ์ ก็ถ้าเข้าใจมานะคาดการโภคภัณฑ์ได้ถามตัวเองก่อนก็ได้ครับว่ารู้ไหมว่าไตรมาสนี้ปตท.จะขาดทุนถ้ารู้ก็อาจจะลงทุนก็ได้นะถ้าไม่รู้ก็แนะนำว่า เนี่ยก็หลีกเลี่ยงไปดีกว่าหรือมิ้นเนี่ยที่ราคาลงเนี่ยเพราะว่าโควิดแต่ทั้ง2ตัวสายป่านยาวมิ้นสายป่านยาวเนี่ยมันยาวแค่ไหนครับตัวความสามารถในการ จ่ายดอกเบี้ยมันสูงขนาดไหน DE มันเท่าไหร่นะครับ Quick Ratio มันยังไงนะครับ ตอบได้ไหมถ้าตอบได้ก็ลงทุนได้นะแต่ถ้าไม่เคยอ่าน Quick Ratio เลยไม่เคยดู DE ไม่เคยดู ความสามารถในการชำระดอกเบี้ยนะครับ EBIT ต่อ Interest อย่างเงี้ยผมว่าก็แปลว่าไม่ได้รู้จริงๆอ่ะหมายถึงว่าก็รู้ว่าก็อาจจะคิดไปเองหรือเปล่าว่าสายป่านดีอันนี้ก็ผมก็ไม่ได้พูดว่าสายป่านเขาไม่ดีนะแต่ก็จะบอกว่าเอ้ย ไอเหตุผลที่ยกมาไม่ผิดมันถูกนะครับแต่ก็ได้วิเคราะห์ด้วยตัวเองหรือเปล่า ถ้าวิเคราะห์ด้วยตัวเองแล้วเห็นแบบนี้ก็ลงทุนได้ครับอนาคตกำไรหรือขาดทุนผมไม่รู้แต่ผมก็จะรู้ว่าเฮ้ยมันผ่านการวิเคราะห์ของเราเองแหละแต่รู้ได้ยังไงว่ามันสายป่านดีอ่ะไม่เอาแค่รู้ว่ามันเป็นหุ้นขนาดใหญ่นะหุ้นขนาดใหญ่หลายตัวก็ล้มมาแล้วนะครับก็ยังไงก็อาจจะต้องหาคำตอบหน่อยถ้าหาคำตอบแล้วชัดเจนว่าแบบนี้ก็ทำได้ครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับก็หลายคนก็ยังติดตามฟังอยู่นะฮะก็ขอบคุณมากๆเลยสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามลงทุนศาสตร์ในช่องทาง PODCAST player ที่คุณใช้ แล้วกลับมาปลุกความเป็นนักลงทุนกันใหม่ในลงทุนศาสตร์ PODCAST